ผมว่าจะ ชวนคุณไปเดินเล่นน่ะ
ที่ไหนอะ
บ้านผีสิง
ที่ไหนวะที่นี่มีบ้านผีสิงด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ไปดิไปดิไปดิไปได้
ไปได้ประมาณ5 คนนะ
ที่นี่เหรอ
บ้านผีสิงนะครับโลบอก
อ๋อ ไม่ไป
อ่ะ
ลุงอยู่ไหนอะ อู้เออไม่ใช่ลุงอันนั้นเออลุงอยู่ไหนวะ อ้าวคุณม้า
ดู location ลุง
location ไอ้ลุงมัน
นี่ไงลุง
ไหน
ใช่เหรอครับเป็นไรอะลุงปวดหลังเหรอ
เป็นพระเอก
ใครจะเป็นนางเอกก็เป็นเลยถ้างั้นน่ะ
มันว่างไง
เดี๋ยวนั่งนี่แล้วกันนะ
ที่มันว่างเยอะ
อ๋อโอเคงั้นนั่งด้วยตรงนี้พี่เข้ามานั่งข้างในสิครับคุณม้าเข้ามานั่งข้างในไหม
นั่งได้นั่งได้คิดว่าเหมือนบ้านนะครับ
บ้านมันหน้าตาแบบนี้ยังไง
จนอ่ะดี
นั่งเก้าอี้ข้างนอกได้ไหม
บ้านแบบเป็นแบบเยรูซาเล็มอะไรอย่างเงี้ยครับ
เยรูซาเล็มเลยวะ
เอ้าไม่รู้จักกันนี่อันนี้
ลุงลุงอัปเดตให้ฟังหน่อยดิข่าวอะ
ข่าวอะไร
ข่าวเกี่ยวกับประเทศเมืองแบบว่าเขาเรียกอะไรโลกของลุง
เฮ้ยดันทำไมเนี่ย
เหนือที่นั่งไม่ได้
โลกของเราอะอัปเดตให้ฟังหน่อยดิ
นอนตรงกลางดี
โลกของเรา
เออโลกอะโลกเนี้ยโลกใบเราเนี่ยใบเนี้ยที่เราอยู่กันเนี่ย
โอ้ อัปเดตทำไม
อัปเดตหน่อยดิมึงรู้เรื่องปะเนี่ยเออเรื่องนั้นแหละ
อ๋อไอเรื่องอันนั้นนะ เอ้ยมึงทำให้เสร็จก่อนไปอ่ะจะนั่งตรงไหนก็นั่ง
นั่งนั่งนี่
ไอ้เหี้ยที่ของกูได้แท้
ก็บอกให้ทำตัวเหมือนบ้านครูมาก็ทำอยู่
เตะลุงออกไง
<laughs>
ที่ของเราเหรอ
เออโลกของเราเนี่ยโลกใบเนี้ยรู้สึกยังไง
ก็ปกตินะแต่ก็อาจจะแย่หน่อยสำหรับคนที่แบบไม่รู้ว่ามันคงมีทางอื่นแหละจะพูดถึงเรื่องไอ้นี่ใช่ไหม
อืมใช่
เรื่องไอ้
ลิคาซิงโลคาสิกะนั่นแหละ
จริงๆมันก็เล่นเล่นได้แบบไม่มีรถมอดอะไรอะเล่นได้ครับ
ก็ว่าอยู่มันก็เล่นได้ปกติอะแล้ว
มันก็ปกติ
ถ้าเกิดว่ามันไม่มีการเปิดขายกาชาแล้วเราจะทำยังไงลุง
ปกติก็ผมก็ไม่ได้เดือดร้อนนะคือฟาร์มได้แต่แค่ว่ามันมีมันก็ดีไงเวลา
แล้วถ้าไม่มีขึ้นมาจะทำยังไงวะเนี่ย
ไม่มีขึ้นมาเหรอก็ฟาร์มเหมือนเดิมไง
อืม ไม่แล้วหมายถึงว่าคนที่เขา support คนที่อ่ะค่าแรงนายกค่าแรงคนนู้นคนนี้คนนั้นคนที่เขาดูแลประเทศแล้วจะทำยังไง
แล้วก็มีทางออกอยู่อาจจะเป็นแบบว่าอาจจะเป็นโค้ดก็ได้มั้ง
อาจจะเป็นทางอ
แบบ QR code อะไรเงี้ย
อก อ๋อเป็นทางออกทางอื่นเอาอะไรประมาณนี้ใช่ปะแต่เขาบอกว่าห้ามไม่ใช่เหรอห้ามมีการแบบว่าให้เกี่ยวกับเรื่องตรงนั้นไม่ใช่เหรอสกุลเงินอื่นอะไรเงี้ย
อืม เขาจะรู้ได้ไงอ่ะ
เออว่ะเขาจะรู้ได้ไงวะ
นั่นน่ะดิ
อ่ะแล้วถ้าเกิดว่าแบบเป็นแบบเมืองนั้นมีคนที่เฟมัสจัดๆอยู่ในเมืองเงี้ยเขาก็ต้องรู้ป่ะ
เอาจริงๆสมัยถ้าพูดถึงสมัยก่อนนะที่มันไม่มีระบบไอ้กาชาอะไรเนี่ย มันก็มีพวกตลาดมืดมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะที่แบบว่า
อืม
เอ้ยฟาร์มให้กูหน่อยเดเดี๋ยวกูให้ตังค์ผมก็คิดว่าตลาดมืดมันก็น่าจะเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่า
เออก็จริงตลาดมืดมันน่าจะเพิ่มนะ
อืม
แต่ถือว่ามันก็ไม่ดีอะแต่มินไนรู้สึกว่าเมืองเนี้ยเขาจัดการโอเคแล้วนะคือมันไม่มีการแบบว่ามีตลาดมืดถูกปะ
อ่ะแบบนี้ผมว่าไอ้เรื่องที่มันไม่มีกาชาขายอ่ะมันจะเดือดร้อนสำหรับผู้ให้บริการแต่ผู้บริโภคอ่ะผมว่ามันถ้ามองเอามองในแง่ดีนะคนอาจจะมาเล่นมากขึ้นก็ได้ครับเพราะว่าหนึ่งคนจะมองเห็นว่ามันเป็นเหมือนแบบเหมือนงานที่แบบต้องเข้ามาฟาร์มแล้วก็แบบส่งออกส่งออกส่งออกอะไรเงี้ยผมก็มองว่าเป็นแบบนั้นมากกว่า
คุณก็จะบอกว่าวัฏจักรมันจะเปลี่ยนไปหรือว่าเป็นกลับไปวัฏจักรเดิมมากขึ้น
ผมว่ามันวัฏจักรเหรอมันแค่ทำให้มันชัดเจนมากขึ้นมากกว่าที่แบบอะไรที่มันปิดปกปิดไว้มันก็ชัดเจนมากขึ้นอ่ะคือเขาว่าไอ้แบบบางเมืองมีซื้อขาย OC หรืออะไรเงี้ยก็แค่เขาก็แค่เปิดเผยแต่จริงๆทุกเมืองมันก็มีตลาดมืดกันหมดอะแต่เรื่องผู้ให้บริการผมไม่รู้ว่าเขาจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงเพราะมันก็มีค่าใช้จ่าย
ก็ใช่
อันนี้ไม่อยากเข้าไปยุ่งดีกว่าเพราะว่า
มันก็ไม่ใช่เรื่องของเราเออมันไม่ใช่เรื่องของเราอยู่แล้วไงแต่หมายถึงว่าตัวเป็นนายเองก็เป็นคนที่เป็นผู้เรียกอะไรนะผู้บริการเหรอ
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ผู้บริโภค
บริโภค
บริโภค
ผู้แดก
ขอโทษอ่าใช่เป็นผู้ใช้แดกเอ้ยผู้ใช้จ่ายก็ถือว่ามีความเดือดร้อนอยู่เกี่ยวกับเรื่องตรงนี้ระดับหนึ่งวันนี้ก็เลยเปิดโพลไงมาถามคนในเมืองว่าเขาจะรู้สึกยังไงบ้าง
เขาว่ายังไงบ้างครับที่ไม่ถามแล้ว
ก็รู้สึก angry angry อะไรเนี่ยสัตว์ท่าเหี้ยอะไร
อันนี้ดมกาวมากไปป่ะครับเนี่ยอันนี้
คือคนที่เขาฟามือเขารู้สึกว่ามันได้เปรียบเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้ที่ว่าถ้าไม่มีกาชาขายใช่ไหมเขาก็จะรู้สึกว่าเออแบบคนในเมืองเท่าเทียมกันหมดถ้ามันมีการเปิดขายกาชามันก็เท่ากับว่าบางคนเขามีกำลังเติมเยอะอะไรเงี้ยก็เท่ากับว่าคนที่เขาฟาร์มมือก็จะเสียเปรียบเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้ไป จากที่เป็นข้อความอะนะก็จะเป็น feel ประมาณนี้แต่สำหรับคนที่เขาเติมประจำอยู่แล้วอะไรเงี้ย เขาก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าไม่มีมันก็แย่อยู่เหมือนกันเพราะบางคนเขาก็ไม่มีเวลาไงที่จะมานั่งฟาร์มตลอด
ปกติอ่ะผมสมมติว่าอันนี้พูดในแบบด้านมืดเลยนะ
อือฮึ
ปกติอ่ะคุณเติมกาชากันเท่าไหร่อ่ะหมื่นหนึ่งอ่ะ 10,000
ก็เยอะ ก็ ก็ถ้าค่าเฉลี่ยต่ำๆก็10,000อะ
10,000ปุ๊บสุดท้ายแล้วมันก็เข้ามาสู่วัฏจักรรุ่นบุกเบิกครับที่แบบว่าก็จ้างเขาทำงานเช่นแบบว่าคุณอยากได้อะไรคุณอยากได้เหล็กเหรอคุณก็จ้างคนนี้ทำงานวันหนึ่งให้เขา500เงี้ยซึ่งคุณก็ไม่รู้ว่าได้จำนวนเท่าไหร่มันก็ไม่ต่างอะไรจากกาชาหรอกครับแค่เปลี่ยนจากเติมกาชาเป็นเติมไฟให้คนอะ
อือฮึ
สุดท้ายก็
ไม่เป็นไรค่ะไม่ใช่รถเรา
มันแก้ปัญหาไปได้ครับผมถึงบอกว่าผู้บริโภคอะไม่น่ามีปัญหาอะไรแต่ผู้ให้บริการเนี่ยแหละ
เขาจะมีปัญหาตรงนั้น
ไม่รู้เขาจะแก้ยังไงใช่
อ๋อจริงๆไนไม่ได้มองว่าคือถ้า อย่างเราเนี่ยเรา support เกี่ยวกับตรงนี้อยู่แล้วเข้าใจปะคือเราก็เติมอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่ามันไม่มีการเติมอ่ะโอเคหนึ่งคือลำบากเราและสองคือลำบากคนที่เขาให้บริการเราแหละเออมันก็เออที่มินไนท์มองอ่ะคือมันน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้ไง
อ่า เข้าใจ จริงครับ ยังไงก็ลำบากพวกเราแน่ครับน่าจะต้องเดินกลับดูทรง
อืม ใช่5 วิเท่านั้นแหละชีวิตจะเปลี่ยนไปละ
ครับ มันเป็นอย่างนี้แหละครับรับความลำบากมันเริ่มขึ้นแล้ว
ก็นั่นแหละที่พี่นายมองคือโอเคเราเติมเราได้แต่สิ่งที่เราคิดอีกอย่างหนึ่งคือเราสนับสนุนผู้บริการมากกว่าถ้าเขาทำเขาสามารถดูประเทศได้ออกมาดีเขาสามารถบริหารประเทศได้ออกมาดีแล้วเราอยู่แบบ อ่ะพูดกันแบบชัดๆเลยอะนะก็คือดูดีอะก็คือแบบว่าเราไม่ได้แบบเขาบริหารประเทศดีอะหนึ่งคือการจัดการสองคือการดูแลอะไรเงี้ยคือเขาดูแลดีตรงนี้เราก็พร้อมที่จะ support ตรงนี้เราไม่คิดมากเกี่ยวกับเรื่องการเติมอะไรเงี้ยถูกปะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีการเหมือนไม่มีการซื้อขายกันเกิดขึ้นกับเรื่องตรงนี้แล้วไม่มีการ support เกี่ยวกับเรื่องตรงนี้พี่นายมองว่าเขาก็จะลำบาก
ก็จริงครับผมเอาจริงผมคิดออกนะแต่ผมขี้เกียจบอกเพราะว่าผมไม่ได้มีส่วนอะไรด้วย
อืมมินายก็มีความคิดอยู่เหมือนกันแต่ว่ามินายไม่ได้มีส่วนเกี่ยวกับตรงนั้นไงเราก็เป็นคนคนหนึ่งที่อยู่ในเมืองอะไรเงี้ยถามว่ามีทางอื่นที่จะแก้ไขกับเรื่องตรงนี้ไหมมันก็มีแต่ก็ต้องรอดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าเรื่องนี้มันยังไม่มีข้อสรุปไม่ใช่หรอ
ใช่ครับผมว่าไอ้เรื่องกาชานี่อาจจะดำเนินไปต่อได้ก็ได้แต่แค่จะเป็นรูปแบบไหนที่แบบว่าไม่ใช่กาชาแต่ไอ้เรื่องเดียวชัวร์ก็คืออาจจะเป็นเรื่องเสื้อผ้า
รถ
บางทีผมก็อาจจะเป็นปัญหานะโดยเฉพาะผมของผู้หญิง
ก็ใช่ ใช่ผู้หญิงในเมืองเราอาจจะต้องทำการโกนหัวกันเกิดขึ้นก็ได้ซึ่งนั่นก็ถือว่าหลอนอยู่
เสื้อผ้าสำหรับผมมันไม่ค่อยมีปัญหาเพราะผมแบบเสื้อผ้าผมมันบ้านๆอยู่แล้วอะอาจจะเป็นหนักหน่อยกับแบบวัยรุ่นยุคใหม่ที่เขาแบบว่ามีดีไซเนอร์เยอะเอาจริงๆผมว่าปัญหาเรื่องกาชาแน่ถามเสี่ยกิมนะครับนะ
ก็
ผมไม่มีปัญหาครับผมไม่มีปัญหาเลย
<laughs> เขา น่าจะยากอยู่เพราะเสี่ยกิมก็ลงทุนไปหนักอยู่
ก็
เดี๋ยวผมก็ให้
ผมมันไม่เยอะอะไรหรอกครับ
น้องๆมาช่วยฟาร์มแต่ผมว่าคงไม่มีปัญหาอะไรหรอก
อ่ะเห็นไหมผมบอกแล้วพูดเล่นมันไม่มีปัญหาหรอกครับเรื่องเนี้ย
มันมีทางออกเยอะอะครับผมว่า
องค์กรมันเยอะครับ <laughs> ผมพูดอย่างนี้ดีกว่า
แต่มินนมองว่า
องค์กรมูลนิธิมันเยอะครับ
เร็วๆนี้น่าจะมีข้อสรุปแหละมั้งว่ามันจะเป็นประมาณไหนออกมาในรูปแบบไหนแค่รู้สึกว่าหนาวๆร้อนๆเฉยๆเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้
ข้อสรุปมันจะเป็นวันจันทร์ครับ
ครับ
เขาก็บอกกันแล้วว่าข้อสรุปหลายๆอย่างจะเริ่มเป็นวันจันทร์ช้าสุดก็วันอังคารเราจะผ่านวิกฤตไปนี้ด้วยกันได้อยู่แล้วครับวิกฤตพวกนี้
วิกฤต วิกฤตปีนี้อะนะครับ <laughs> มีทุกปีอยู่แล้วครับวิกฤตอะ
ใช่ครับ มันจะผ่านไปได้อยู่แล้วครับสบายมาก
ครับผมตามนั้นครับ
เอ้ยคุณจะไปนอนกี่โมงอ่ะ
ทำไมใครเขานอนเมื่อไม่ง่วงอะครับเขาก็ต้องนอนเมื่อง่วงกันทั้งนั้นอะ
ใช่ใช่สัก5 ทุ่มนี่ยังอยู่ไหม
ทำไมครับอยู่นะยังอยู่ทำไมเวลาที่ไหนครับเวลาในเมืองเวลาที่นี่เวลาข้างนอกหรือเวลาที่ประเทศอะไรครับ
ผม เวลาประเทศ GMT บวก7ครับ
โอเคครับยังอยู่ครับ
ผมว่าจะ ชวนคุณไปเดินเล่นน่ะ
ที่ไหนอะ
บ้านผีสิง
ที่ไหนวะที่นี่มีบ้านผีสิงด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ไปดิไปดิไปดิไปได้
ไปได้ประมาณ5 คนนะ
ที่นี่เหรอ
บ้านผีสิงนะครับ
บ้านนี้
โลบอก
อ๋อ ไม่ไป
อ่ะ
ถ้าที่นี่อะได้ที่อื่นไม่ไป
ที่นี่มันไม่มีอะไรน่ากลัวครับที่นี่มันแบ๊วเบคอนน่ะสดใสตะมุตะมิหมูน้อย
หนูไม่ได้ลงเกมไว้นะ แล้วคุณจะไปกับใครบ้าง
อะไรนะครับไปกับคุณไงแล้วคุณก็ชวนใครมาก็ได้
คุณจะไปกับ หาเรื่องอีก
ฟรีครับค่าเข้าฟรีค่าเข้าฟรีค่าเข้าฟรีครับ
วันหลังได้ไหม
บ้านผีสิง
วันหลังได้ไหม
เอ้ยวันหลังมันจะไม่ตื่นเต้นบ้านผีสิงอ่ะวันนี้พระจันทร์เต็มดวงด้วยสิ
วัน เฮ้ยจะพูดภาษาอะไรดีเนี่ย
มันคืออะไรอะลุง
ค่าตั๋วฟรีอะไรนะครับ
บ้านผีสิง
มันคืออะไรอะ
บ้านผีสิงครับ
โรบอกโรบอก
บ้านผีสิงจริงๆอะ
มันเป็นบ้านผีสิงก็คือเราจะไปหากล่องมหาสมุทรทุยกล่องมหาสนุกถูกแล้ว
ไปหาในบ้านผีสิงอะนะ
ภูมิมาช่วยลุง ช่วยลุงเขาตบมุกหน่อยเขาเหงาแล้วนะ
เราจะไปบ้านผีสิงเพื่อไปหากล่องมหาสนุกครับชื่อว่า The Mimic
ไม่พี่แต่มันสนุกจริง
ยิ่งโตยิ่งไร้สาระปวดหัว
ไม่มันสนุกจริงๆจริงจากผู้เล่นหลายรอบแล้วบายคุมะครับสนุก
เฮ้ย
จริงเหรอ
สนุก จริงอันนี้คือแบบถ้าพี่ search ใช่ไหมคือเป็น
มันไม่ได้มีอะไรน่ากลัวครับมันเป็นแค่เป็นเกมกล่องโง่ๆคุณเคยแบบว่ารู้จัก
ใช่
Minecraft ไหม
อ่าฮะ
เออ
นั่นแหละครับเหมือนกันไม่มีอะไรน่ากลัวหรอกครับมันเป็นสนุกสนุกเฉย
เล่นบ่อยอะครับเล่นบ่อยเหรอ
ๆไม่ได้เล่นครับไปดูเฉยๆไม่กล้าเล่น
อ๋อ อ๋อทำไมอ่ะ
อย่าเลยลุงอะตัวเซียนพี่
ไม่กลัวไม่ใช่เหรอทำไมไม่กล้าเล่นวะลุง
อ๋อแบบเป็นโค้ชนะครับโค้ชเขาไม่ลงเล่น
อ๋อโค้ชเขาไม่ลงสนามกันหรอก
ใช่ครับแบบแรกๆก็ตั้งใจฮะ
ลุงจะเหมือนแบบว่าดูแบบว่าเรื่องอยู่ในรถแล้วคอยเป็นผู้กำกับอะพี่ประมาณนั้นอะลุงเป็นผู้กำกับอยู่ในรถอะ
คำตอบคืออะไรรู้ไหมไม่ได้โหลดครับ
คืออะไรครับแป๊บเดียวครับแป๊บเดียว
ไอ้เชี่ยกูอุตส่าห์มาพูดแล้วนะ
หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีครับแบบว่าซื้อบัตรนะครับไม่ต้องรอนานซื้อบัตรหนึ่งนาทีแบบเซ็ตแป๊บเดียว
กูอุตส่าห์พูดแล้วนะ เหลือจะเชื่อ
แต่สนุกสนุกจริง
เอาไว้วันหลังลุงเดี๋ยวเล่นด้วย
วันหลังมันไม่มีจริงอะเด็กครับเหมือนที่เราบอกว่าแล้วเจอกันสุดท้ายก็ไม่ได้เจอกัน
มันก็ได้เจออยู่ดีถ้าอยากเจอ
ผมมาผ่านมาเยอะประสบการณ์ผมโชคโชนจัด
ก็อายุปูนนี้แล้วอะก็ต้องเคยผ่านมาแหละ
เนี่ยคุณพาเสี่ยกิมไปเล่นด้วยก็ได้
เฮ้ย
เผื่อเขาจะแบบว่าเติมแฟชั่นให้อะไรเงี้ย
หยุดดิ
มันมีแฟชั่นด้วยเหรอครับ
ใช่ป่ะ
มีแฟชั่น
มีครับ มี
หนูนึกถึงแฟชั่นลุงว่าหนูขำมาก
แฟชั่นน่ารักมากครับ
โอ้ยเสียงตาเล็กตาน้อยด้วย
อะไรอะ
มันอยู่ที่ไหนอะลุง
อะไรนะครับ
มันอยู่ที่ไหน
อยู่ในโรบอกพี่
โรบอกครับไปเดินบ้านผีสิงคือเหมือนแบบไปเดินแฟชั่นโชว์อะครับแต่ละคนอะ
นี่ได้จากเขามาเท่าไหร่อะครับเนี่ย ฮะ
อะไรนะครับ
ได้จากเขามาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไม่ได้ครับแต่ผมแค่แบบผมอยากเล่นกับคุณเฉยๆเหมือนที่เกือบเสียกิมอยากอยู่กับคุณน่ะแค่นั้นเอง
อ๋อจบแล้วจบเลยเขาไม่ได้อยากอยู่ด้วยประเด็นอะ
เขาอยากเนี่ยเขาถามแล้วเนี่ยว่าต้องเติมเท่าไหร่ครับเมื่อกี้
<laughs>
นี่เห็นไหมเห็นไหมเขาถามแล้วน่ะ ลองดูไหมครับวันนี้
ไม่วันหลัง
วันไหนอะวันหลังอะ
วันหลังวันที่ว่างๆอ่ะวันหลัง
โอ้โห มันเยอะอะดิครับมันละมันไม่รู้เมื่อไหร่มันไม่จบไม่สิ้นน่ะ
และนี่ก็ไม่ห้ามด้วยพี่ก็ไม่ห้ามลุงเลยสักคำเดี๋ยวจะเติมอย่างเดียว
ไม่ได้จะเติมอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง
นี่ไงเป็นไงเห็นไหมคนเขาอะเปิดประสบการณ์
เกมไม่แพงแต่ของแพงมาก
มีแบบว่ามีปงมีปีกสยายด้วย
มันบินได้ไหมครับผมอะ
ฟุ้งฟิ้งด้วยพี่
มันบินได้ไหมครับ
บินไม่ได้พี่เป็นแฟร์เฉยๆแฟชั่นเห็นลุงอย่างนี้คือลุงฟุ้งฟิ้งมากนะ
อ๋อ เดินไปไหนคือกระแทกตาไปหมดเลย
เต็มจอเลยอะพี่แฟชั่นแก
<laughs>
ย่าไปดิ
ไปไหน
เนี่ยบ้านผีสิง Roblox เล่นเล่นด่านเดียวพอมันมี10ด่านน่ะคุณลองดูแล้วจะเปิดโลกเอางี้คุณแบบว่าชวนคนในแก๊งคุณอ่ะขอตัวจี๊ดสักสองคนเงี้ย
เดี๋ยววันหลังจัดตี้ให้วันหลังจัดตี้ให้
อุ้ยทำไมไม่วันนี้อ่ะ
เฮ้ยทำไมต้องวันนี้อ่ะวันหลังดิเว้ยไม่ได้นัดนี่
จะเอาวันไหนอ่ะ
วันไหนดีวะคิดแบบเหงาหรือเปล่าอยู่ในเมืองมันไม่มีเพื่อนเล่นหรือเปล่า
ใครผมเหรอ
คุณอะ
โอ้ยผมไม่ค่อยเหงาหรอกชีวิตผมแบบวุ่นวายจัดร่างอิ่มๆด้วยช่วงเนี้ยเขาสั่งข้าวหมกไก่ไว้สี่กล่องไม่ยอมมาเอา
ทำไมอะ
กินเองดิรออะไรอ่ะ
กินเองอิ่มอิ่ม
<laughs> เขาลืมเปล่า
เออเขาไม่ได้มาทำงานไงเขาก็เลยไม่ได้มาเอา
แล้วมาสั่งไว้เนี่ยนะ
เออฟรีอิ่มจัด
ดีใจด้วยนะได้กินข้าวฟรีอ่ะ
นี่ไงเนี่ยมีเสี่ยกิมและคนหนึ่ง
อย่าเรียกเสียเลยครับตอนนี้นั่งกินมาม่าอยู่
อ๋อ
อุ้ยใครๆเขาก็เรียกคนในแก๊งเนี่ยเสี่ย
คุณไปเอามาจากไหนเสียอะไรก่อน
อะไรนะ
ใช่ครับใช่
อ้าวนี่ข่าวลือที่ผมได้ยินมาเนาะครับเนาะ
ข่าวลือเขาว่าไงครับ
แบบว่า เขาแบบซื้อแท็กให้คุณเลยนี่
เฮ้ยข่าวลือมันมาจากไหนครับมาได้ไงเนี่ยรู้แค่ไม่กี่คนเองนะ
ใครรู้บ้างอะ
ก็แค่คนในแก๊งรู้เองนะแล้วก็ลูก
คนในแก๊งไหน
อืมคนในแก๊งนี่ไง
เอางี้ผมไม่ค่อยมีอะไรปิดบังอยู่แล้วไอ้แหนมบอกผมมา
ไอ้แหนมอีกแล้วเหรอ
<laughs> เออ
แล้วคุณไปรู้อะไรมาอีก
ผมก็รู้แค่นี้แหละ
ผมฟาร์มหนักครับฟาร์มตั้งแต่เช้ายันค่ำของทุกๆวัน
ไม่เห็นนะผมไม่เห็นนะยิ่งโกหกผมไม่ได้หรอกผมไม่เห็น
ก็ลุงไม่ฟาร์มไงลุงจะเห็นได้ยังไง
รู้ได้ไงผมไม่ฟาร์มเออรู้ได้ไงก่อน
ก็ ผมตกปลาทั้งวันอ่ะ
ผมรับปลาอีกทีหนึ่งไงเลยไม่เห็นมันทำงานคนละสายกัน
เงินก็แสดงว่าเราทำงานอยู่ครับ
เขาไม่ได้เรียกว่าเปย์หรอกคะเขาเรียกว่าแสดงความรักรักมากก็ให้มากครับนะ
โอ้โหอันนี้ชอบพี่ดีดหรือเปล่าครับเนี่ย
<laughs> ใช่ไหมพี่บอกเขาไป
อะไรนะ
ที่หนูพูดจะถูกไหมบอกเขาไป
รักมาก
ก็ให้มากไง
สุดจัดผมไม่ค่อยอันนี้หรอกผมว่าส่วนใหญ่ผม feel นักล่ารอยยิ้มมากกว่า
แต่ช่วงนี้ผมจะขอแล้วนะครับเนี่ย
<laughs>
ไม่เป็นไรครับมีเท่าไหร่ก็ให้ได้
ไม่คุณจะเล่นมาไหนเนี่ยคุณนัดมาดิ
เราไปเตรียมตี้ให้ก่อน
เตรียมตีอะไรไม่ต้องก็ได้
ลูกบังคับจังวะบังคับบังคับจังวะฮะ
ไม่ได้บังคับผมแบบว่าเอาวันไหนอะไรเงี้ย
เดี๋ยวไปนัดให้ก่อนเดี๋ยวบอกครูมาให้
เอา งี้ไหมสนุกสนุกคุณมีเงินเท่าไหร่
ทำไม
เนี่ยมีเงินเท่าไหร่เนี่ย
เฮ้ยลุงมันที่โกงครูมาดูดิปัญหาเรื่องโกงไปไหนอีกแล้ว
ไม่ได้โกงมีเงินเท่าไหร่เอามีเงินเท่าไหร่ถึงล้านไหม
โอ้ธรรมดาอยู่แล้วของแบบนั้นมันต้องมีอยู่แล้วล่ะ
อ่าโอเคเอาเป็นงี้ไหมแมนแมนกรีดละ5,000
กรีดละ5,000
เออ
อย่างชั่วเลย
อะไร
ใครมันจะไม่กรีดได้พี่คิดว่าได้เหรอ
เอ้ยมันไม่ใช่เกมน่ากลัว
ต้องลองดู
ลุง
นี่เป็นแรงหรือว่ามันน้อยไปที่แบบเป็นแรงจูงใจที่แบบว่าจะแบบว่าให้มาเล่น
ลุงจะทำอะไรที่มันลำบากใจได้ไหม
ว่าจริงๆผมไม่ค่อยอยากเล่นนะถามคุณมาเดพวกเกมพวกเนี้ย
ใช่
แป๊บหนึ่งนะ
หลีกเลี่ยงมาโดยตลอดดีเช็คเงิน
ฮัลโหลครับ
อ่าสวัสดีค่ะ
ว่าไงครับ
อยู่ค่ะ
คุยธุระอยู่ครับว่าไง
โอเคค่ะไม่รบกวนแล้วค่ะ
อ้าวโอเคครับ
อยู่ไหนคะ
อยู่ผับครับ
เออเนี่ยเอาลูกคุณไปเล่นด้วยเดไปป่ะล่ะ
เอาไปทำอะไรที่ผับอะมา
อ้าวก็บอกว่านั่งคุยธุระอยู่ว่าไง
คุยที่ผับ
แล้วยังไง
อ๋อโอเคค่ะ
อะไรของมันวะ
มันลุยได้ห้าคนอ่ะเอ้ยผมรู้แล้วลุยได้ห้าคนเอาผู้นำของแต่ละแก๊งมาดีกว่าวะ
มันเป็นอะไรวะ
<laughs>
โอ้โห
มิดไนว่าทรงนี้อะลุงมันติดโรบอกแน่ๆเลย
ติดอะไร
ถ้าไม่ติดไปชวนชาวบ้านเขาไปทั่วอย่างนี้หรอก
ไม่ลุงไม่ได้ติดไม่ได้ติดจริงแต่
ไม่ได้ติด
ไม่ได้ติดอะไรฟิงค์ใช่เดินมันลอยมาเลยมั้ง
แค่ว่า เกมมันดี เกมมันดีพี่
เออมันสนุกผมไปดูเขาเล่นน่ะสนุกจัดคุณหนึ่งคนได้ไหมเดี๋ยวผมไปหาอีกสามคนลูกคุณจะเล่นปะล่ะลูกคนไหนเนี่ย
ไม่เล่นวันนี้นะไม่เล่นวันนี้นะ
เอาวันไหนจะได้นัดคนอื่นได้
วันไหนดีครับครูมา
วันเสาร์คนเยอะเอาไหมวันเสาร์
ได้ได้ได้
วันเสาร์กี่โมง
อืมนัดมาดิกี่โมง
เอาหลัง airdrop ไหมล่ะพี่
ฟ้ามืดอะครับฟ้ามืดอะ
4 ทุ่มไหมล่ะ
5 ทุ่มไป
เออฟ้ามืดคือเล่นอะ
โอเคตามนั้น
เสี่ยกิมอะเล่นไหมครับ
ผมเหรอเล่นเล่นได้ครับเล่นได้
ใช่ นี่เป็นไงสามคนละขาดอีกสองใครดีวะ
ลุงบอกลุงจะไปชวนหัวมาไม่ใช่เหรอ
คุณโทรหาลูกคุณดินานิโนะอะหัวหน้าแก๊งพอดี
เดี๋ยวไปหาตี้ให้
เป็นสักด่านหนึ่งก็พอ
วันเสาร์5 ทุ่มชวนมันไปแดกเหล้าเลย
อืม จะไปสัมภาษณ์ใครต่อเนี่ย
สัมภาษณ์ใครพอแล้วใครเขากินที่อะไรวะ
ใคร
ใครกินอะไรวะไม่ได้ยินเสียงเหรอพี่กินอะไรอ่ะ
อืมไม่ได้ยินอันนี้หลอนปะเนี่ยยังไม่ได้เล่นเลย
โต๊ะข้างๆหรือเปล่าพี่
นี่หลอนแล้วปะเนี่ยยังไม่ได้เล่นอะไรเลย
ในผับใครเขาซดน้ำแกงวะ
เหมือน เหมือนมีเด็กมาเล่นน้ำลายอ่ะ
เอ้ยโอ้โห
โอ้โห
อันนี้ inner จัดคือแบบว่ายังไม่ได้เล่นเลยเนี่ยนี่คือหลอนแล้วหลอนเนี่ยอีกต้อง3 วันโอ้รีบหลอนไปไหน
ยังไม่ได้หล่อนเลยไม่ได้ยินหรอ
เออ
น่าจะโต๊ะข้างๆเราพี่
จิตตกกันนี่อันนี้พอรู้ว่าจะแบบว่าไปเดินบ้านผีสิงจิตตกปะเนี่ย
บ้าหรือเปล่า
ไม่ได้ยินอะไรเลยเนี่ย
มันไม่ขนาดนั้นหรอกคุณก็เวอร์ใครจะมาจิตตรงจิตตกอะไรโอเคตามนั้นครับ
ได้ได้เดี๋ยวผมชวนไปชวนหัวแก๊งอีกสักสองแก๊ง
โอเคครับ
ลดลบหมดนี้ไปดิ
ชีวิตเปลี่ยนแล้วครับตอนนี้ <laughs> น่าจะต้องเดิน
เอาเป็นแบบนี้ไหม
อะไร
คุณเคยเห็นพวกบ้านผีสิงใช่ไหมเขาจะต้องแบบติดกล้องถูกปะเข้าใจถูกใช่ไหม
อือหือ
เอาเลยเราต้องเอ้ยเอ้า
ขอโทษค่ะ
เราต้องแบบว่า
แล้วใครส่งโลให้มันอ่ะ
ส่งโลอะไรวะ
พี่เหรอ
ไม่ได้ส่ง
แป๊กจีบหนูทำไม
ไม่รู้ไงไม่รู้ว่าเป็นเราไงคิดว่าพวกโรคจิตมาแอบฟัง
ทำไม ใช่ ไม่เคยแอบฟังหนูเพิ่งมาเมื่อกี้
ใช่
นั่นแหละนั่นแหละเจอกันวันเสาร์เดี๋ยวให้ทีมงานเอาพวกแบบกล้องอะไรไว้ด้วยเนาะเดี๋ยวเพราะตอนเราเข้าบ้านไปเราก็ต้องติดกล้องด้วยไง
เปิดไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ทำไมต้องมาบอกมึงทุกอย่างในนี้ด้วยวะลุง ฮะ
เอา
กูถามหน่อยดิกูบอกว่ากูยัง้ไม่สะดวกกูก็บอกอยู่ว่ากูยังไม่สะดวกเล่นโถ่เอ้ยกูต้องมาบอกมึงในนี้ไหมเนี่ย
คนไม่รู คนไม่รู้ก็ถามไง อ้าวสะดวกวันไหนอ่ะสะดวกวันไหน
เดือนหน้าจะรอไหมล่ะ
นานจัดเดือนหน้าวันที่อะไร
ก็ต้อง
หลังวันที่3อ่ะ
โอ้ยตั้ง2 อาทิตย์โคตรนานอ่ะ
ก็ใช่ไงก็บอกแล้วครูหมาดูดีดูเนี่ยดูลุงดีทำไมมาทำอย่างนี้วะนายไม่เข้าใจแล้ว
ไม่ไหวไม่ไหว รายการพับเลยอย่างนี้ นี่รายการพับเลย
อะไรวะเนี่ย นายไม่เข้าใจแล้วจริง
งั้นเดี๋ยวค่อยเล่นก็ได้เดี๋ยวค่อย
เออ
ไปเล่นเดินเล่นบ้านผีสิงก็ได้คุณก็คุยกับลูกคุณไปก่อนเดี๋ยวผมไปหา
เออนั่นแหละ
on tour แป๊บ
โอเคโอเค
เออพี่รถลบนะเมื่อกี้
ใช่
เอ้ยเออ
ลบกัน
ครับ
ใช่
หมดเลย
ไม่เป็นไรครับครู
เหรอแล้วกลับ
ใช่
มาไปได้ไหมอ่ะ
ไงอ่ะ
หนูก็มาได้รถหนูไม่ลบ
กลับได้ไหม อ๋อรถครูมาไม่ลบ
ใช่
ไม่เป็น
พี่อาจจะต้องกลับกับลูกก็ได้หรือจะให้หนูพาไปพาไว้ก่อน
เออไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครูมาไปก่อนเลยครับขอบคุณนะครับ
โอเค โอเคครับขอบคุณครับ
เจอกันเจอ
ครับ
สวัสดีครับ
กัน
โอเคครับลุงพาลุง
สวัสดีครับ สวัสดี
ไป
ไปตัดอ้อยเถอะ
ครับ
บอ
สงสัยจะอยาก
ว่าไงเหรอ
เออ <chuckles>
ไปละ